สำหรับสนาม2นะครับที่บราซิลนะครับก็ต้องยอมรับในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ ว่าเราไม่สามารถชนะใครเลยได้ แต่ว่าสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือในเรื่องของการ เล่นกับทีมที่มีศักยภาพที่สูงเนี่ยเราสามารถเล่นได้ดีนะครับ แต่บางจังหวะในเรื่องของการควบคุมของจังหวะการเล่นในช่วงปลายๆเนี่ยต้องยอมรับจริงว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ เพราะว่าเรื่องของร่างกายเราด้วยประกอบนะครับ แต่มันก็ไม่สามารถเป็นข้ออ้างได้นะครับ ทุกคนก็เหนื่อย แต่เราก็ไปต้องกลับมาปรับปรุงและพยายาม ปรับตัวในช่วงที่เวลาที่มีอยู่เนี่ยโดยอาศัยศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยในเรื่องของการฟื้นฟูให้เต็มที่เพื่อจะสู้ในสนามนี้ เพราะสนามนี้เองเนี่ยเป็นสนามที่ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแล้วก็แข็งมากด้วยในสนามนี้นะครับ ในเรื่องของการแข่งขันครับ
ขึ้นแล้วก็เขาก็ศึกษาเรามาพอสมควรเหมือนกันนะคะเราก็ต้องยอมรับว่าเราอะเล่นเล่นเสียเองเยอะผิดพลาดเองแล้วก็ทำให้เราแบบไม่สามารถชนะทีมไหนได้เลย แล้วก็มาสนาม3เราก็ต้องเรียนรู้จากสนาม2แล้วก็มาพัฒนากันต่อค่ะว่าจุดบกพร่องของเราตรงไหนแล้วก็แก้ไขไปพร้อมระบบของเราค่ะ
ก็ต้องดูครับตอนนี้นะครับสภาพร่างกายนะครับในเรื่องของการบาดเจ็บเนี่ยก็มีบ้างแต่ไม่ได้เยอะมากกันนะครับ เพราะว่าอยู่ที่นู่นก็ทำการรักษามาตลอด แล้วก็ในเรื่องของมาถึงตรงนี้เราต้องเช็คอีกทีหนึ่งด้วยความสมบูรณ์นะครับ ประกอบกับเราต้องวัดกับนักกีฬาที่อยู่ตรงนี้ด้วยว่าใครมีความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ เราถึงตัดสินใจอีกทีครับ